สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถานซึ่งตรงกับวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ความว่า พณท่านนายคาซิมโยมาโตคาเยฟประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคาซัคสถานกรุงอัสตานาในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐคาซัคสถานข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวคาซัคสถานมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไปสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐคาซัคสถานได้เจริญงอกงามมาเป็นที่น่าพอใจยิ่งข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการเกษตรจะพัฒนาและกระชับความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 9:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมศิลปะวัฒนธรรมงานศิลปะหัตถกรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนภูมิปัญญาของชาวล้านนาซึ่งจัดแสดงตามเรือนโบราณต่างๆอาทิเรือนทรงอาณานิคมคิวลีเปอร์สร้างขึ้นประมาณปี 2469 โดยสถาปนิกชาวเมียนมา เจ้าของคือนายอาร์เธอร์ไลโอเนลคิวรีเปอร์ชาวอังกฤษที่เข้ามาทำงานในไทยเป็นเรือนที่ได้รับรางวัลอนุรักษ์สถาปัตยกรรมอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประจำปี 2536 ภายในจัดแสดงนิทรรศการวัฒนธรรมการแต่งกายชาวเชียงใหม่ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 ถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 โดยจัดแสดงแบบ digital mapping ฉายภาพลงบนหุ่นชายหญิงนิทรรศการรสชาติอาหารบ้านหลิงห้าจากความทรงจำของมาลินีบุตรสาวผู้เป็นทายาทคนสุดท้ายของนายคิวรีเปอร์ โดยอาหารที่อยู่ในความทรงจำคือแกงฮังเลกับหมูเค็มกระเทียมนำเสนอด้วยการฉายภาพจำลองการทำอาหารทั้งสองเมนูลงบนกระทะสร้างความน่าสนใจให้ผู้เข้าชม นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงเครื่องดนตรีเครื่องแต่งกายงานศิลปะหัตถกรรมวัฒนธรรมด้านอาหารและภูมิปัญญาด้านต่างๆของชาวล้านนาอาทิการย้อมผ้าด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติการทอผ้าด้วยกี่เอวการทำเครื่องเงินการฉลุลายผ้าและกระดาษสาเป็นลวดลายต่างๆเพื่อนำไปประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนโดยฝีมือของสลาจากชมรมสลาล้านนาซึ่งมีความประณีตงดงามรวมทั้งมีศูนย์ศึกษาวิจัยสปาล้านนาศึกษาที่เป็นแหล่งการวิจัยและฝึกอบรมแก่ผู้ให้บริการสปาเพื่อสุขภาพตลอดจนอนุรักษ์ภูมิปัญญาด้านศิลปะการนวดแบบล้านนา สำหรับพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนาเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งตั้งอยู่ภายในสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะแสดงและอนุรักษ์เรือนล้านนาโบราณที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 100 ปีในรูปแบบต่างๆให้กับประชาชนทั่วไปได้ศึกษาซึ่งเรือนแต่ละหลังเป็นเรือนโบราณที่ได้รับการสนับสนุนให้รื้อย้ายนำมาเก็บรักษาไว้ปัจจุบันมีเรือนโบราณ 10 หลังและยุ้งข้าว 4 หลังที่ล้วนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และศึกษาภูมิปัญญาเชิงช่างในอดีต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้ที่ว่าการอำเภอเมืองหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีไปร่วมประชุมและติดตามสถานการณ์และการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 548 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองหนองบัวลำพูโดยมีผู้ราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นตัวแทนรับมอบเพื่อเชิญไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่อไปโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ทุกคนทราบและได้มอบอาหารกลางวันแก่ผู้ประสบภัยด้วย จากนั้นลงพื้นที่ในตำบลลำพูเชิญสิ่งของพระราชทาน 4 ชุดมอบแก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจทั้งนี้จังหวัดหนองบัวลำพูประสบอุทกภัยเนื่องจากอิทธิพลของพายุและร่องมรสุมพัดผ่านเมื่อวันที่ 8-20 ตุลาคมที่ผ่านมาประชาชนเดือดร้อนใน 5 อำเภอรวม 551 ครอบครัวการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานี วันนี้ที่โครงการขุดลอกแก้มลิงดอนยาวพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านกระทุ่มโทนอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปติดตามการดำเนินงานโครงการซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2561 เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรในช่วงหน้าแล้งรวมถึงเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝนราษฎรได้รับประโยชน์ 3 หมู่บ้าน นอกจากนี้สำนักงานกปร.ได้สนับสนุนการจัดทำโครงการอาคารบังคับน้ำคลองกระดานพร้อมขุดลอกคลองเพื่อผันน้ำจากฝั่งตะวันตกเข้ามาเติมในแก้มลิงดอนยาวให้ครอบคลุมพื้นที่ความต้องการของราษฎร และที่จังหวัดอุทัยธานีนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีไปติดตามโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมอาคารประกอบหนองจิกอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านโนนเหล็กอำเภอเมืองซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลโนนเหล็กอำเภอเมืองอุทัยขอพระราชทานความช่วยเหลือเนื่องจากชาวบ้านประสบปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่ทุกปีโดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลโนนเหล็กซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำโดยก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2564 สามารถแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีโอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดแก่ราษฎร
องคมนตรีตรวจเยี่ยมเรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะไปตรวจเยี่ยมเรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ซึ่งได้รับพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อใช้ในการตรวจรักษาพยาบาลอาทิการใช้เครื่องมือและครุภัณฑ์ด้านทันตกรรมการใช้หุ่นสาธิต CPR เพื่อใช้ในการฝึกช่วยฟื้นคืนชีพให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.จำนวน 3 รุ่นและให้คำปรึกษาการรักษาผ่านแอปพลิเคชัน LINE ตลอด 24 ชั่วโมงรวมถึงมีการตรวจรักษาผ่านระบบ telemedicine ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายหญิงรวม 1,291 คนในปีงบประมาณ 2567 ทางมูลนิธิได้กำหนดแผนสนับสนุนการทำงานของเรือนจำทั้งเรื่องการดูแลผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิตและการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระเมตตาต่อผู้ต้องขังในเรือนจำแม้จะเป็นผู้กระทำผิดตามกฎหมายบ้านเมืองแต่สมควรได้รับสิทธิด้านสาธารณสุขและการแพทย์อย่างเท่าเทียมโดยพระราชทานเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่จัดซื้อด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จดทะเบียนจัดตั้งเป็นมูลนิธิในปี 2564 เพื่อเป็นหน่วยงานกลางในการบูรณาการการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขัง
องคมนตรีติดตามการดำเนินงานการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมประจำปี 2566 ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น โดยตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2566 ได้ดำเนินงานด้านการพัฒนาท้องถิ่น ด้านเศรษฐกิจ 72 โครงการใน 94 ชุมชน ด้านสังคม 62 โครงการใน 78 ชุมชน ด้านสิ่งแวดล้อม 13 โครงการใน 11 ชุมชน และด้านการศึกษา 56 โครงการใน 91 ชุมชน รวม 203 โครงการใน 274 ชุมชน และอีก 91 โรงเรียน พร้อมกันนี้รับฟังสรุปการบริหารจัดการระดับคณะ เพื่อยกระดับการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมและท้องถิ่น และรับฟังการนำเสนอจากนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม พร้อมทั้งร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับกลุ่มผู้นำนักศึกษา จากนั้นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่โรงเรียนบ้านลาดพร้าวเขตจตุจักรมีการสร้างมาตรฐาน GAP ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ส้มโอขาวแตงกวา โครงการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุชุมชนท่าข้ามวังน้ำ และโครงการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวเพื่อเพิ่มรายได้ให้ชุมชนบ้านเนินขามในพื้นที่จังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยรวมทั้งโครงการจัดการขยะรีไซเคิลในครัวเรือนชุมชนเสนานิเวศ1เขตจตุจักรและโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านลาดพร้าวและโรงเรียนศาลาคูจังหวัดกรุงเทพมหานคร
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ที่หอประชุมอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายบัญชาเตชะสกุลรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายกิจกรรมพิเศษเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 1,100 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ทั้งนี้อำเภอหล่มสักถูกผลกระทบจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างส่งผลให้เกิดฝนตกหนักน้ำในแม่น้ำป่าสักเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนเสียหาย 7,660 ครัวเรือนใน 19 ตำบลซึ่งทางจังหวัดได้เร่งสำรวจความเสียหายพร้อมบูรณาการร่วมกับส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือในการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงจัดอาหารน้ำดื่มสะอาดเร่งรัดการระบายน้ำออกจากพื้นที่ปัจจุบันสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วและอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ